สวัสดีครับผมชื่อสีไม้หรือจะเรียกสั้นๆว่าไม้ก็ได้นะครับผมไม่ถือว่าแต่พี่ชื่อ
พูดจบจังวะ จะเรียกอะไรก็เรียก
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พี่พูดจบยังวะ ผมเพื่อนเล่นคุณเหรอ
ไอ้ภพ
เออขอโทษนะคะขอโทษค่ะเราชื่อแพลวอ่ะ
เอ้าน้องเสือวันนี้วันหยุดนี่
พอดีว่าช่วงเนี้ยผมมาเป็นลูกมือให้พี่ประวานเขาซ้อมบาสไปคัดตัวนะครับ
แล้วนี่ได้คิดแผนสำรองไว้บ้างหรือยังว่าถ้าสอบไม่ติดมอพี่จริงๆอ่ะจะเอายังไงต่อ
บอกได้ก็บอกนะมึงมึงก็รู้อยู่ว่าเด็กปีหนึ่งปีนี้มีตัวไม่ธรรมดาว่ะ
ว่าแต่เด็กของมึงอ่ะวันนี้ไม่มาจีบมึงแล้วหรอ
ไม่อีกแล้วใครเขาอยากเจอคุณเนี่ย
ปากแข็งจังเลยพี่อ่ะอยู่กันแค่สองคนอ่ะไม่ต้องเก๊กก็ได้
น้องๆสองคนนี้ดูเหมาะสมกันมากเลยนะครับรับหลอดคู่หรือว่าแยกดีครับ
แยกครับ
แยกก็ได้ครับ
โอ๊ยไปแปรงฟันกับเขาก่อนไอ้อ้วน
ไม่ไม่ไม่
เราสองคนน่ะคบกันมาก็เกือบสิบปีแล้วนะ ถ้าคู่เราได้แต่งงานกันก็คงเป็นอีกขั้นหนึ่งของคู่รักเลยเนาะ
ถ้าวันหนึ่งผมไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อนพี่แบบนี้แล้วอ่ะพี่จะซ้อมได้ไหม
นี่พี่กำลังคิดอยู่เลยนะว่ากำลังจะเอาคืนพี่อยู่หรือเปล่า
เอาคืนเรื่องอะไรอะพี่
นี่ฝีมือแกใช่ปะ
อะไรวะ
ก็สิ้นเทอมเนี้ยทางมหาลัยอ่ะเขาจะยกเลิกระบบโซตัสแล้วนะเว้ยทำไมมึงดูไม่ตกใจอะไรเลยวะ
เชี่ยกูกูชอบแพลวอ่ะไอ้ภพมึงช่วยกูจีบแพลวหน่อยดิ
มึงเป็นอะไรวะ
กูไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เป็นไรก็เชี่ยละแล้วเนี่ยมึงก็กำลังประชดกูอยู่ด้วย
บางทีอ่ะถนนก็ไม่ได้มีเลนขนาดให้วิ่งพร้อมกันสองเลนนะพบ
นี่ตกลงมึงจะจริงจังกับเขาจริงๆเลยใช่ปะ
นี่กูดูเป็นคนไม่จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดูนิดเดียวเองพี่
ออกมานี่
ถามตรงๆนะคิดอะไรกับรูปสีไม้หรือเปล่า
เจ้าก๊อฟวันวันไม่ไปไหนหรอกลูกเอ้ยแล้วผู้มีแฟนแล้วหรือยังลูก
นี่มันก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วอะแต่พี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยอะ
นี่เป็นคนคิดมากตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
พี่ช่วยทำให้พุทธรู้หน่อยได้ไหมอะว่าจริงๆแล้วอะพี่รู้สึกยังไงกันแน่
มึงไม่พอใจอะไรกูก็บอกกูดิมึงคิดว่ามึงทำแบบนี้แล้วทุกอย่างจะโอเคเหรอวะ
มึงไม่โอเคเป็นคนเดียวหรอวะว่าที่มึงมาสนิทกับกูอ่ะมึงต้องการอะไรกันแน่มึงแคร์กูบ้างปะ
มึงกับไอ้ภพนี่ยังไงวะกูเห็นไม่ค่อยโอเคมาได้สักพักแล้วนะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
ถึงกูจะไม่ได้อยู่กับพวกมึงบ่อยๆอะแต่กูก็ดูออกนะว่าไอ้ภพมันคิดยังไงกับมึงอะ
พี่ดวงพรเรียกโม่มามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เรื่องที่แกอยากเปลี่ยนตัวน้องฝึกงานไงยังอยากเปลี่ยนตัวน้องฝึกงานอยู่หรือเปล่า
ยังไงผมก็เป็นแค่เด็กฝึกงานอะ อีกสองเดือนผมก็ฝึกจบละ ผมออกไปนั่งข้างนอกก็ได้นะครับ
หนูอยากแต่งงานเหรอ เรารอกันอีกสักหน่อยดีไหม
ตอนแรกอะที่ตัวไม่ยอมแต่งงานกับหนูอะเพราะว่าหนูยังไม่พร้อม หนูก็คงต้องถามตัวเองบ้างเหมือนกันแล้วล่ะว่าคนที่เปลี่ยนไปอะ เป็นใครกันแน่
ได้ข่าวว่ากำลังมีความรักเหรอ
เปล่าครับพี่
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมโมถึงอยากลาออกอะ
พี่โม พี่โมครับ อย่าหนีหน้ากันเลยนะครับ กูผิดอะไรวะ ผิดในสิ่งที่กูไม่ได้สร้างปัญหาไว้นะ
จริงๆ ฉันไม่ห้ามมึงนะ ว่าแกจะรักใคร ถึงแม้ตอนนี้มันจะเปิดกว้างขึ้นเนี่ย แต่เรื่องแบบเนี้ยสังคมมันยากที่จะเข้าใจ
เดี๋ยวครับพี่ลูกโม่ ถ้าผมเลือกได้ ผมก็ไม่ได้อยากแย่งความรักของใครเข้ามาเลยนะพี่
ผมรู้ เพราะความทุกข์ของผม ผมก็ไม่ได้เลือกเหมือนกัน
พี่ลูกโม่ พี่อยู่ไหนอ่ะ
เพราะทุกๆสิ่ง บอกเราให้รู้ความ
ไม่ทำถูกใช่ไหมครับแม่
รักกันไม่ได้